สวัสดีนะฮะทุกท่านนะฮะตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึง ร้านค้าแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อสิ่งที่ผม คาใจมาหลายวันแล้วนะครับหลังจากไปตัดผมนะครับ นี่ฮะผมงอกทุกท่านเดี๋ยวผมจะ ซื้อแนว เฮ็ดให้ผม หายงอกนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่า จะซื้อแบบไหนดีน้ำยาย้อมผม เพราะว่า ทรงผมอะไรนี่ ผมยาวผมงอก ขาวอยากอายเพื่อน โอ้ ว่าไงลูกพี่ เอาแบบไหนที่ผมถึงจะไม่งอกไม่ ดู โอ้โหนี่หัวฟูเลย ผมฟูทำงาน คนขยันนะ ขยันนะเราอ่ะ เนี่ยฮะ เฮ็ดทรงซื่อๆเฮ็ดคือซื่อๆบ่ อ๋อ <laughs> นี่เอาแบบนี้แหละ ไหนคือสีดำ เอาแบบสีดำนะจ๊ะนี่สีอะไรสีน้ำตาลเข้ม อันนี้กับอันไหนว่ามันดีมันสะอันนี้คืออะไรวะนี่ สีนี่สีดำฮะ สีชมพูเลยเหรอ โหเอางั้นเลยเหรอ นี่ครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวนะมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นยาย้อมผมไม่ซื้อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยแต่ว่า ผมอะใช้อันเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะทนอยู่นะครับเพราะว่าใช้แล้วแบบ สระเนาะมันง่ายดีนะครับง่ายมันไม่ต้อง ทำอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ย้อมชมพูเลยบ่คือหลานเบ้าเลยบ่ น้ำมันมะกอก มาดาม เอานี่แหละ นะครับเอานี่แหละนะครับสีดำ สีดำ อ่ะแล้วเดี๋ยวซื้อแชมพูสระผมด้วยเลย นะไหนๆก็มาแล้วที่บ้านแชมพูหมดพอดีนะครับ อันนี้เรามาซื้อของส่วนตัวนะครับผมไม่ได้มาซื้อของให้คุณปุ้ยนะครับ เลิกงานแล้วก็เลยมาเลย ไม่รู้ว่าปุ้ยให้ซื้ออะไรเดี๋ยวลองแชทถามดูก่อนว่า จะเอาอะไรนะผมก็จะได้ซื้อไปทีเดียวเลย แชมพูอยู่บ้านเรา ปุ๊บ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  ขวดใหญ่ขวดใหญ่ขวดเล็ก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  เอาแบบ ขจัดรังแคนะผม ซื้อแบบขจัดรังแคดีกว่า นะ เพราะว่าธรรมดามันไม่ค่อยได้หรือเปล่า แชมพูขจัดรังแคครับ ตอนนี้ผมก็ได้แชทถามคุณปุ้ยแล้วบอกว่าให้ซื้อเครื่องดื่มเพิ่มอีกอย่างหนึ่งสองอย่างเองนะเพราะว่าปุ้ยเขาจัดการแล้วนะครับ งั้นก็เลยเอาแบบว่า <coughs> อะไรนี่ มันคืออะไรนี่ น้ำดื่ม ช้างใหญ่วะสั้นพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวลองดูว่ามันคืออะไรนะครับ เครื่องดื่มอะไรชนิดไหนยังไง ซื้อไป เสริม เพราะว่า ปุ้ยเข้ามาแล้วเดี๋ยวไหนๆก็มาเนาะไม่อยากเสียเที่ยว เอาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งสองอย่าง จะได้มี โอเคนี่อึ๊บ สองอย่างนี้แหละ ที่เหลือก็จบแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้วทีนี้ ผมก็ได้นะครับจุดประสงค์หลักก็คือจะมาซื้อนี่ ที่อะไรนะ ย้อมผมงอก นะฮะ ซื้อ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับเลยนะฮะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายโห ดูดิผมงอก เต็มเลย เสร็จแน่ต้องย้อมและงานนี้เสร็จผมแน่ๆ <laughs> บ๊ายบาย